อยากจะปะทะอ่ะ โนกูสักนัดปะอ่ะสรุปจะวัดปะอ่ะอยากจะโดนสักหมัด
อยากโดนงัดว่ะอยากจะโดนทับจัด อยากลงไปชักอยากมีรอยช้ำอยากจะโดนซัดหลับ
อยากจะปะทะอ่ะ โนกูสักนัดปะอ่ะสรุปจะวัดปะอ่ะอยากจะโดนสักหมัดปะ
อยากโดนลงงัดว่ะอยากจะโดนทับจัด อยากลงไปชักอยากมีรอยช้ำอยากจะโดนซัดหลับ เมล่าลูซี่ดูนี่ในมือมีอูซี่อะโลแกนบอกระวังพี่อะยิงน็อกคาที่อะมีก๊อตทันนี่อะกินน็อตฟันนี่อะอัลลอตออฟมันนี่อะได้แชมป์ก็ดูนี่อะโอเฟอาการเป็นตัวแทนของประเทศปีนี้เอาแบบจริงๆอะปีนี้เอาจริงไม่เล่นๆยิงกันทั้งวันไม่มีวันเว้นว่างอะถ้าอยากจะลองจะเล่นบ้างอะไม่ไหวก็ลองมาเล่นบ้านดิ Winner take all the money ให้มาสามเดี๋ยวก็โดนซัดหมดเดี๋ยวเจอนูซี่ที่เป็นคนรับจบเหงื่อไม่ไหลซักหยดคอยมานั่งนับศพสเปรย์ M4 ไม่ต้องถึงแม็กหมดเจอแก๊งแคสเตอร์ในล่างคิลเลอร์จานอาจันบอมมากับซัฟเฟอร์บวกกับกูเองในโลแรปเปอร์ภาคเราไฟนอลอยู่บนโลไลเดอร์
อยากจะปะทะอ่ะ โนกูสักนัดปะอ่ะสรุปจะวัดปะอ่ะอยากจะโดนสักหมัด
อยากโดนงัดว่ะอยากจะโดนทับจัด อยากลงไปชักอยากมีรอยช้ำอยากจะโดนซัดหลับ
อยากจะปะทะอ่ะ โนกูสักนัดปะอ่ะสรุปจะวัดปะอ่ะอยากจะโดนสักหมัดปะ
อยากโดนลงงัดว่ะ อยากจะโดนทับจัด อยากลงไปชักอยากมีรอยช้ำอยากจะโดนซัดหลับ
ยิงที่หัวจะแดนแหลก เก็บกระสุนไว้ใน backpack พลาดมาเจอกูใน rank match ยิงให้พังเอาให้แก๊งแตก ได้กลิ่นเลือดทำให้บ้าพลังทำใจกล้าระวังหน้าจะพัง เปิดโหมดล่าจริงจนหน้าขมำเจอของจริงก็อย่าซ่าแล้วกัน
ถามว่าพร้อมไม่พร้อมยิงจะร้องไม่ร้องบอกให้ซ้อมไม่ซ้อมยิงบอกว่าอย่าเพิ่งร้อนไอ้น้องอยากให้ร้องไม่ร้องอยากจะร้อนไม่ร้อนจริงก้าวลงสนามก็รับรองว่าอย่างก๊อตจนกันจริงๆก็ขอร้องว่าอย่าป๊อตเดินไปทางอื่นถ้าหากน้องไม่อยากน็อกดิอินฟินิตี้ของจริงไม่อยากน็อก
ไว้บอกอินฟินที่มันไม่มีดี มี BTR มาให้ยิงฟรีๆ ได้แชมป์ซีมาเป็นการันตี ถ้าอยากจะงัดก็ให้ดูดีกรีกว่าจะเป็นแชมป์ยิงมาเป็นปีๆ
เกมนี้ไม่อยากเหนียวคือเหมือน บ้างไง
ขอร้องให้น้องเล็งดีๆ โดนเก็บหมดตีแล้วตะโกน GG ดูด้วยปีนี้แค่เป็น MVP
ดูดิ
อยากจะปะทะอ่ะ
นานๆทีได้ MVP
โนกูสักนัดปะอ่ะสรุปจะวัดปะอ่ะอยากจะโดนสักหมัด
โอ้โห
อยากโดนงัดว่ะ
ยอดเลยอ่ะพี่สุดยอดเลย
อยากจะโดนทับจัด อยากลงไปชักอยากมีรอยช้ำอยากจะโดน